สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีจ้า
กลับมาเจอกันอีกแล้วสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่ามันค้างคาใจมากๆค่ะใช้
อ๋อเหรอโอ
่
ต้องศึกษาเยอะๆนะ
นั่นน่ะสิครับ
เนี่ย
โห จากที่บอกว่าเขามาเป็น 6,000 กว่าปี 200 กว่าปี แล้วบอกว่าศึกษามา 50 กว่าปี โห แล้วจะไปศึกษาทันยังไงคะเนี่ย
ก็ไม่ต้องห่วงแต่เขียนไว้หมดแล้วบันทึกไว้หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหลังก็จะไปเดี๋ยวว่าจะอธิบายเป็นซีรีส์เลย
อ่า
ใช่ไหมคืออย่างนี้ที่ว่าเขาที่ว่าทำไมทำผิดใช่ไหม
ค่ะ
เขาเอาเขาเรียกว่า มันมีซีฮวงจุ้ยกับอัวฮวงจุ้ย
แปลว่าอะไรคะ
ซีแปลว่าตาย
อ่า
สุสานคนตาย
อ่า โอเค
ถ้า อัวก็เรียกว่าสุสานคนเป็น
อืม
มันต้องแยกกัน
โอเค ค่ะ
สุสานคนเป็นก็จะต้องอยู่ในวิหาร
อืม ค่ะ
ไม่ใช่สุสานเป็นเรียกว่าวิหารคนเป็น
อืม
สุสานคนตาย
สุสานคนตาย คือสุสานคนตายเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอยู่พื้นดินใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ
คือที่ผมบันดาลใจมาเรื่องศึกษาเรื่องนี้เพราะอะไรไหม
ค่ะ
ที่พุทธเจ้าบอกว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคนเราต้องตายแล้วจะเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วมันเกิดแล้วเกิดยังไงอ่ะ
อืม
ก็ไปศึกษาปั๊บเนี่ยมันเขาบอกว่ามันจะต้องมีเมล็ดพันธุ์พืชอ่ะนะแล้วมีเรียกว่าต้องมีเชื้อด้วย
ค่ะ
มียางอ่ะ
อืม
ยางมันถือว่ายางบาปกับยางบุญเนี่ย
ค่ะ
ที่มันอยู่ในจิตนี่แหละ
อืม
ถึงจะได้ไปเกิดใหม่ถ้า
อยู่ในจิตของเรา
ที่ไหนนะมันหลุดออกไปนี่นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วผมก็ไปศึกษาต่อ ใน ปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้ามันบอกไว้เลยเนี่ย มีอวิชชาสังขารวิญญาณ นามรูป มาหมดเลยเพราะ12 ราศีเนี่ยมันเป๊ะเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ถอดรหัสไปจับนู่นทั้งจีนทั้งโอ้โหศาสนาพุทธวิทยาศาสตร์ มันเรื่องจริง
อืม จริงยังไงคะ
ๆจริงเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไม่ตายไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์คนก็เลยมันไม่ตาย
อืม อ่า ค่ะ
แต่มนุษย์นี่มันเหนือกว่าสัตว์ เพราะว่า มันได้รับพลังจากจักรวาล
อืม
มันจะฉลาด
คือมนุษย์ได้แต่สัตว์ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะสัตว์มันเดินแนวนอนเนี่ย
อ่าอ๋อ นี่คือเป็นที่มาในการรับพลังจักรวาล
มันรับตรงมันต้องมี
ต้องแนวตั้งเท่านั้น
ถูกต้องแนวดิ่งปั๊บมันรับตรงหัวนี่ไง
ก็แสดงว่าถ้าเรานอนอยู่เราก็รับไม่ได้สิถูกไหม
หมดก็พักผ่อนเนี่ย
อ่า โอเค โอเค อ่า ค่ะค่ะ
เนี่ยนี่ที่บอกไง
อ่าอ่าค่ะ โอเค อืม
กลางวันที่บอกว่า ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องสดชื่นกลางคืนก็นอน
อาจารย์เราเคยได้ยินมันมีคนเหมือนแบบเป็นศาสตร์ที่ประมาณว่าเขาอยากรับพลังจักรวาลแล้วเขาก็จะใส่หมวกแบบอารมณ์แบบทรงพีระมิดอะค่ะเออแล้วเขาก็แบบไปเดินแบบรับพลังจักรวาลอะไรอย่างนั้นนะคะมันแบบ
คือ หมวกสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของดาวพลูโต
อ่าค่ะ
พญายม
ค่ะ
ที่คุ้มครองบริหาร เป็น พญามัจจุราชเนี่ย
อืม
นี่คุณจะไปรับพญามัจจุราชมาเลย
ค่ะ อ้าวเหรอ
จะไปนรก มันมีพลังบวกพลังลบ
อืม อืม
อิเล็กตรอนโปรตอนผมถอดรหัสหมดเลยตอนนี้พอนี่ แซกีทุกวันที่ทำก็ผิดก็ว่าเอาไปไว้ในสุสาน
อืม
เข้าจาก DNA ไง
ค่ะ
DNA มาทำเนี่ย DNA เอาเล็บเนี่ย10 นิ้วนะฮะอวัยวะ10 15นะตัน5กลวง5แล้วก็เล็บเท้าแล้วก็ผม นี่แหละมันจะเป็น DNA ดินน้ำลมไฟ
อ่ะ
แล้วก็เอามาบรรจุไว้ ในขันประดิษฐ์ที่ผมสร้างขึ้นมา ขันประดิษฐ์เนี่ยโอ้โหนี่มันทั้งศาสตร์ทุกศาสตร์อยู่นี่หมดเลย
อืม อืมค่ะ
ตรงนี้จะมาทำเหมือนอันนี้ต้องวันหลังจะพาขึ้นไปให้ดูกัน
อืม
ตรงนี้สำเร็จหมดแล้ว
ค่ะ
เห็นไหม
สรุปคือและที่เขาผิดเนี่ย คนอื่นเขาผิดเนี่ยมันผิดยังไงเหรอคะที่เห็นว่าผิดอะค่ะ
เอาไว้ผิดสถานที่ต้องฮวงจุ้ยด้วย
อ๋อฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยเนี่ย จะเป็นวิหารหรือจะเป็นสุสาน
อุ้ยแต่เขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เป็นแบบแหล่งเป็นฮวงจุ้ยแบบ
มัน ฮวงจุ้ยแต่ว่าคนเป็นหรือคนตาย
อืมเขาบอกว่าทำคนเป็นนะอาจารย์นะ
คนเป็นหรือไปอยู่กับคนตายไม่ได้ฮวงจุ้ยมันผิดกัน
อืมหมายความว่า
มันนรกกับสวรรค์เนี่ยมันก็ต่างกันแล้ว
แสดงว่าคือถ้าทำแบบนี้เป็นลักษณะของแซกีคนเป็นถูกไหมคะแซกีคนเป็นเนี่ยคือเราจะต้องไม่ได้อยู่บนพื้นดิน
มันจะหาฮวงจุ้ยใหม่
ต้องหาฮวงจุ้ยใหม่
ฮวงจุ้ยใหม่ก็ต้องมีภูเขาเยอะๆใหญ่ๆมีแม่น้ำมันมีหลายอย่างองค์ประกอบเยอะ
อืม
ใช่ไหม
ซึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆนะไอ้ฮวงจุ้ยแบบนี้
แล้วก็เอาไปผสมไม่ได้ตายกับเป็นอยู่ด้วยกันไม่ได้
ถูกไหมคะ อยู่ด้วยกันไม่ได้
ต้องแยก
อื
เห็นไหมเนี่ย
ม ค่ะ
คนมันละเอียดอ่อน
อืม
แล้วมันจึงว่าแหละตำรามันหมดไม่มีไปแล้วไงผมกว่าจะรวบรวมมาได้นี่นะใช้เวลา50
ค่ะ อื
ปีของพี่ดิ
มแต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยคือเขาทำกันมานานเลยนะไอ้ที่แซกีที่ว่าทำแบบนั้นน่ะ
มันไปเป็นธุรกิจ
อืม
ทำกันจริงมีจริงแต่ว่าก็ทำแต่ว่าทำเป็นธุรกิจ
อ๋อ
แล้วเวลาคนตายนี่นะที่เราไปใส่ลงจำปาแล้วไปฝังเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์ที่ไต้หวันเขาบอกว่าเป็นพระนะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันผิด เพราะว่าทำให้วิญญาณมันไม่ไปเกิดใหม่ มันต้องเฝ้าร่าง เพราะต้องเผาไง
อืม ค่ะ
พระเจ้าต้องได้เผาไง
อ่าค่ะ
แล้ววิญญาณขึ้นปั๊บวิญญาณก็จะไปจุติใหม่
อื
จะไปอยู่ไหนอ่ะไปอยู่สวรรค์จะไปอยู่ภพไหน
ม อืม
หรือจะไปลงนรกแล้วแต่กรรมและบาป
อืม
นี่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
มันละเอียดมาก
อ๋อแสดงว่ามันมีวิธีที่ทำแล้วมันถูกต้อง
ต้องศึกษา
อ๋อค่ะโอเค
ต้องเอาทั้งวิทยาศาสตร์
ค่ะ
โหราศาสตร์พุทธศาสตร์
คือมันไม่ใช่ความเชื่ออย่างเดียว
ไม่ได้
มันต้องแบบรวมหมด
ต้องพิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้ด้วยว่าเราทำเพราะอะไรแล้วมันแบบอยากได้อะไรแล้วมันได้ยังไง
แล้วมันได้อะไร เนี่ย สำคัญมากที่จะได้อะไร
เออ แล้วมันได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห
เอาเวลาหมดอีกแล้วค่ะ
เอาหมดแล้ว
อ่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตามฟังกันต่อนะคะว่าที่บอกว่าทำแซกีเนี่ยมันแบบมีผลกับชีวิตเราอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวสัปดาห์ติดตามพร้อมกันนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ